พี่วงมาก็มาเจอแม่แม่ครับ
เนาะไอ
นี่
้
แม่แม่แกมา
สวยสู้สวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แกก็มาลำ
YouTube ศิษย์รัตน์คุณเบรัมครับ
มาลำ
เปิดหมวกเปิด
ไอเปิดหมวก
โอ
หมวกจ้ะตลาด
อยู่กับตลาดเรา
้
จ้ะ
ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็มีน้ำใจเนาะ
ค่ะ
บอกด้วยบอกด้วยตลาดไหนพี่อ้าว
สิบบาทยี่สิบบาท ตลาดเทศบาลบ้านกรวดครับผม
เออ
ผมต้องแบบกอไก่รอเรือให้ชัดๆหน่อย
เรือ <laughs> อ่าเนาะนี่ฮะ
โอ้แม่แม่ก็
ขออนุญาตหน่อยเนาะขออนุญาตหน่อยเนาะ
นี่เวลาแต่งตัวไปก็
สวยเลย
ยังสวยยังน่ารักอยู่ครับ
เออโอ
โอ้
ไม่แต่งก็สวย
้ ครับผม
ห่วยว่าบ่แต่งสวยอย่างใดมาแต่สายครับเนี่ยี
แหม พอด
สารคามค่ะ
โอ
มาจากสารคามนะครับ
้สารคาม อำเภอหยังขออนุญาตนิดนึง
ของฉันอำเภอพระของ
เพื่อว่า
เอาไปได้อยู่น้ำกัน
ปาปีของฉันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามพอดีลูกชายไปเรียนอยู่นั่นนะก็เลยได้ตามโอ้ยเนาะ
ค่ะ อยู่ตำบลน้ำปริง
เป็นตาหักแท้เนาะแต่งแต่งตัวทาทาห้ำรำตอนเย็น
ค่ะค่ะตอนเย็น
จ้ะ
จะเริ่มกี่โมงครับผมนี่
ไอ้ สามใบสามใบสี่โมง
อ๋อมันบ่ฮ้อนเนาะแ
สี่
จ้ะ
ต่ว่ามันแดดฮ้อนมันก็เหงื่อไหลเ
จ้ะ
อัน
ครื่องสำอางหายหมดเด้
คนย่างนี่ล่ะจ้ะ
คนย่างเนาะเออเพื่อพี่น้องเฮาได้ผ่านมาทางบ้านกวดเนาะ
ครับ
จ้ะ
ได้แวะเข้ามาเบิ่งคุณแม่สองท่านรำสองท่านเหรอครับ
คุณแม่สองท่าน
สองท่านแวะมารำ
แกก็จะมาลำ
รำ
มีมีสามจ้ะ
มีสามบ่
แต่ว่า
มีสามเป็นผู้ชายทั้งแต่งตัว
ใช่ท่านได้แต่งตัวอยู่
อ๋อ
ไปใช้ผู้เป็นของนาง
อ๋อ
ก็นี่แหละครับ
นี่ขออนุญาตเนาะ
ก็ วิธีเขาเรียกว่าวิถี
วิถีชีวิตเนาะอ่า
เผยเผยแพร่
ค่ะ
ไอ
อืม
หมอลำ
ลำ
วัฒนธรรมหมอลำ
อืมโอ
วัฒนธรรมหมอ้ลำเนาะเอามาเผยแพร่
เนาะ นี่เฮาบ่เคยได้เห็นบ่เคยได้รู้เนาะ
จากสารคามมาบุรีรัมย์
อืมบ่
จ้ะ
แล้วก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดอยู่ที่เทศบาลอำเภอบ้านกรวด
เคยได้เห็นบ่เคยได้รู้ อืม
จ้ะ
คุณแม่แกก็ใจดีนะครับให้ผมถ่ายขอบคุณมากครับ
อ๋อนี่เออได้หลายคลิปเลยผมจะมาเจอ มาเจอคุณแม่เนาะเรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะคุณแม่ยังสวยเลย
เดี๋ยวเราก็หันไปดูกับคุณพี่วง
เออ <laughs> คุณแม่ยังสวยเนาะ
ค่ะหกสิบหกสิบกว่าเลยจ้ะ
เอาสวยครับขออนุญาต
ฉันหกสิบจ้ะ
หกสิบสี่จ้ะ
โอ้ยังบ่เฒ่าหรอกครับเหมือนเหมือนแม่แม่บานเย็นเหมือนแม่บานเย็นรากแก่นเนาะคือตัว
อาแจ้งเรามา จ้า มาจากสารคามจ้ะ
โอ้
มามางานนี่บ่
บอจะมามารับตลาดค่ะเปิดหมวก
บ่จ้ะมา
มาล่ำ
ตลาด
ออกเปิดหมวกอยู่ตลาดนี่บ่
อืม
ค่ะ
จักโมงครับ
กะ
ไอ้บางไม้สาม
จักหน่อยคนย่างนี่ล่ะจ้ะ
อืม
สามกุ๊กกลัวไปซี่นี่แหละจ้ะประมาณนี้แหละค่ะ
คุณแม่ครับขออนุญาต เอาเอามาจากมือต่อต่อหมอง
ฮะ
มากี่กี่ครั้ง มามากี่วันต่อต่อหนึ่งที่ไง
อ๋อมามาแต่ละค่ะ
มื้อละ
เอ้าบ่
หนึ่งวัน
เที่ยเดียวจ้ะ
เมื่อนี้เมื่อเอาเมื่อวานขออนุญาตเมื่อวานอายอนย้อนไปเมื่อวานไปอยู่ไส
มือวาน
ผู้บ้านได้บ่ได้ลำจ้ะฝนตก
มือวานนี่ไม่ได้รับฝนตกจ้ะ
ตกห่วย
แม่คือบอกไปลำอยู่พุ่น
อ๋อ
อยู่ไส
นี่เด้
อืม
เขาจัดงานอหย่างนี้เนี่ย
งานจัดอำเภอเดี๋ยวนะอำเภอเดี๋ยว
อ๋องานอำเภอ
อือ
มันฝนตกนี่จ้ะก็นอนอยู่เทศบาล
บ่มื้อนี้ไหม
อันนี้อันนี้ยันพ้นว่านะครับนี่ขออนุญาต
อ๋อ ขออะไรใช่ไหม
พอและบ่
ค่ะขอแล้ว
พอแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องไปขอให้
โอ้นี่ครับ
โอ้แม่คืองาม
ก่อน
ชีวิตคนเราเนาะ
แต่เนาะ
ได้หลายๆลูก
ต่างกันและวิธีการ
อาแจ้งกันไปสิเพราะว่าแจ้งกันไปเล่น
หากินต่างกันนะครับเนาะ
จ้ะ
หนึ่ง
คนเฮาเนาะวิ
เพราะว่าแจ้งแล้วเนาะ
แม่แม่ลำอยู่ไสแน่เนี่ย
วิถีคนเฮากัน
มันคือว่าล่ะเพิ่นให้คนละทางเนาะ
แมนแมนแมนเนี่ยโอ้ยครับ
ก็ไปเรื่อยๆเพราะว่า
อีหลีครับโอ้ยเนาะรับไปเรื่อย
จ้ะ
วัดวานแล้วบ่มีผู้หายเนาะ
ๆแมน
แม่มาสองคนบ่
ของแม่ก็
สามจ้ะ
อ่าแฟนก็ตายแล้วสิแม่
เอ่อ อืม เฮามาจังสี่กันเนาะ
ก็ต้องหาอยู่ให้เพิ่น
วิถีชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับเนาะ
จ้าจ้า
การดำเนินชีวิตก็ต่างกัน อาชีพก็ต่างกันครับ
แม่
โอ
แม่ล่ำไปเรื่อยบ่
้
ล่ำสมองบ่
ลำลำไปเรื่อยๆตลาดนั่นตลาดนี้
จ้าล่ำ ล่ำ
อ่า
สิแหมขออนุญาตเพิ่นสิแหม
คือคือ
มันก็ล่ำ
อย่างสุริบุรีรัมย์นี่หมดทุกหม่องกันเนาะ
จ้า
จ้าก็
กะมองไรมีตลาดก็ขึ้นลงล่ะจ้ะเพิ่
ก็แล้วแต่ ค่ะ
อ๋อเฮา
นให้ลงก็ขึ้นลง
แล้วแล้วแล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิอนุญาตสิแหมเพิ่นขอค่ะบางทีเพิ่นก็บ่อนุญาต
บ่มีคือกันบ่อนุญาต
ก็บ่
กระสังเคยไปบ่ เคยไปกระสังบ่ครับ
อ๋อนี่พี่บ่ครับสวัสดีครับครับ
อ๋อนี่อ่ะพี่ผู้ชาย
เพิ่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่ครับ เป็นเป็น
นี่แหละหัวหน้า
หัวหน้าวง
หัวหน้าบ่
หัวหน้าแต่ว่านุ่มนุ่มก่อน
เออ
อ่าหัวอ่าหัวหน้าวงครับหัวหน้าวง
แม่ แต่ว่าท่านแต่งตัว
ขออนุญาตครับเด้อถ่าย
อ่ะ
อ่า YouTube
ไทย
อย่าให้เผยแพร่ออกไปเนาะเผื่อ
มัน
เอฟ ซี เขาได้เบิ่ง
จ้ะ
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันไป
เผื่อไปเห็น
เออ
แม่แกลำตรงไหนก็
เออเนาะ
จะได้
นี่ครับเขายอด
จ้า
เหมือนกับพี่วงนี่แกดังแล้วนี่
หลายแสน sub เนาะคนดังมาก คนดัง คนนั้นดังมากเลย
<laughs> ไปตรงไหนก็มีแต่คนรู้จักแล้ว
เออเออเนาะเออก็ได้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเนาะเห็นแล้วก็ขออนุญาตได้เว้านำเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
จ้า
อ่าผมกับคนกระสังนี่แหละ
อ๋อเพิ่นถ่ายรูปแน่แน่เลยว่าครับ
อ๋อ
<laughs> เอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำให้อาบน้ำก่อน
โอ้ ยังไม่
<laughs> มันสิแม่สีบ่บ่หอม
ว่าอาบน้ำก็บ่เป็นหยัง
โอ้เป็นหยัง
เออ อันนี้ขออนุญาตอันนี้เอาไปยังนี่
อาบน้ำก็ไปเป็นหยังจ้ะ
เอาไปยังเอาไปล่ำบ่
จ้าอันนี้ก็เอาไปตั้งข้อ
อันนี้ของไว้ถ่ายเพิ่นค่อยหยอด
อ๋อ
อันให้เจ้าหยอดให้
ใส่กัน
ว่าแต่ไว้ล่ำว่าแต่ไว้ล่ำ
ใส่เงิน
แต่ว่าจะมาล่ำ
โอ้ใส่เงินอ๋
ตั้งไว้สิแหม
ละจ้าเอาตั้งไว้กับ
อ ปูมาเบิ้ง
เจ้าเพิ่นก็หยอดให้สิแหม
ย่างไปผ่านมาเข้าเจ้ากะชี
แล้วอายอายแล้วรับน้ำบ่
แม่นล้ำค่ะล้
ล่ำจ้า
ห้อย
อ๋อเพิ่นกะล่ำบ่
หัว
ำ
อ๋อ
จ้าเพิ่นก็เป็นหัวหน้า
แม่น แต่งตัว
หัวหน้า
อ๋อยังไม่ได้แต่งตัว
คันว่าแต่งตัวแม่นสิล่ะค่ะบ่บ่แม่ก็เป็น
อ๋อเดี๋ยวดูตัวจริงเผื่อตอนเย็นได้มารีวิวอีกรอบหนึ่งเนาะ
ผู้ให้คือกันแหละแต่ว่า อันแต่งตัวแล้วก็
โอ้
รอ
รอ
ใครเนี่ย
นี่แหละหมอลำ
อ
<laughs> พอเบิ่ง
ื
หมอลำ
ม
ลองวะแม่ลองวะลองเพลงวะ
คนจนจังซี่ล่ะ
ลอง
ลองลอง
เอ้ย
อืม
ลองไว้ตั้งสามละจ้า
ลองนั่นบ่
ลองลอง
โอ้ตายเลยสุดยอดเนาะ
อ๋อต้องลองเพลงนั่นบ่
จ้า
แม่น
อ๋อว่าจะเปิดเพลงหรือบ่ได้เปิด
บ่ครับ
บ่ลองเพลงเลย
ลองนำ
เอาง่ายๆว่าเป็นการ
จ้ะ
อ่าล่ำล่ำสลับร้อง
ลำสลับร้องเหมือนหมอลำเนาะ
จ้ะ
ครับกับหมอลำก็มีเพลงแหน่ใหม่แหน่เก่าแหน่ครับผม
ครับผม
ก็เป็นเป็นวงเป็นเป็นวงเนาะ
โอ้ เป็นวงมาเฮา
ปกติก็เป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนนะครับ
จ้า
เอ้ย
อ๋อ
มันก็
ขอขอจักก่อนได้ป่ะแม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ฮะ
โอ้โควิดเนาะ
ขอจะก่อน
โอ้ยแม่เนี่ยยายนะยายน่ะยายกด
<laughs>
แล้วสอนล่ำล่ำให้ฟังจักหน่อยไปสอน
ผมอยากฟังนะ อ่ะ
เออ
อ่ะอยากฟังจักหน่อยเนาะ
สอนล้ำให้เพิ่นฟังเด้อ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ บอกแค่เลยเนาะ
เออ
จ้ะเอาปากเป่าเป่าเนาะ
อ่ะ เอาเปล่าเปล่าเปล่า
จ้าจ้า
จ้ะ แล้วฟังกระแสใจลงโย
อืม
น เสียงจากไมโครโฟนฟังได้ดังไปทั่ว แล้วคงจำได้ว่าลืมตัวออกอากาศสงกอง มาตามคืน จากกระจาย
อืม
และมอไปน้องคะเลยอายฝากลำใจเอามาหา
มือมือมือเป็น
อืม
ฝากคุณตาคุณยายผู้เป็นไป นอบ้าน จาง
เออ
แล้วคงจำนาง ตามกระแสลอยขึ้นใจเป็นเสียงคนอื่น ดอกต้นนาง ยาเป็นดาวข้างฟ้า จำเสียงลาได้สู่คน
โอ
ซ้ำนี่ก็
และบอกแน่เด้อ
้
เอาซ้ำนี่ก็ดอก
บอกพ่อตู่เมจนปู่เล่าบุญอยากเห็นหลาน ขอมอบเสียงเรือวันหวาน ส่งกระจายลอยมา พี่ และเปิดคำบี เอามาอ้างอิงลากทำไว้จากหน่อย เด็กเด็กมา จ้างสิแก้มเด้อน้ำอ้อย ให้หวานจอย อร่อยใจ
อืม
และจันท่านใจเพิ่นได้ก็เลือกไว้ที่ท่านไม่มาสนอง มาประลองฝีมือ ปาสนามเวทีกวง และผมเป็นดาวดวงน้อยกำลังลอยขึ้นมุมป่า แสงบ่ทันเด้อจองจ้าให้มา ลุ่นว่าจอยกันเด้อแม่เด้อ และอันความจริงโทนั้นบ่สิกันให้เป็นกลาง บ่สิเป็นแนวทาง สาวังไป เวลา ลวง แล้วคุณพลชัย ก็ได้เป็นหัวหน้า คาตาตัวดาราฝีปากเยี่ยมเป็นที่หนึ่ง ส่งความเดียวมาถึง แฟนแฟนฟังได้นั่งจอง สาวนางน้อง ผู้ไอ้ก่อน ละโอ้ยเด้น้อง เออเออเออเอ้ยเด้ น้อง
โอ
โอ้
เพราะมากครับอ่ะขออนุญาตก่อนเลยอ่ะวันนี้เนาะขออนุญาตก่อนเลยขออนุญาตก่อนเลยอ่าส
้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
าธุนี่
ขอบคุณค่
ให้ลำลำ
อ่าขออนุญาตอ่
ะ
รวยๆเด้
าขออนุญาตครับเนาะโอ
อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
้ ครับโอ้เนี่ยเอาพอพอหมอลำเนาะเขาเรียกเออหมอลำหมอลำเปิดหมวกเนาะ
เปิดหมวกค่ะ
จ้า
หมอลำพเนจรเนี่ยเนาะ
ลองแบบนี้เขาเอิ่นเขาเอิ่นแบบใดนะแม่
อันนี้จะสู้ชีวิต
อ๋อหมอลำสู้ชีวิต
เขาเอิ่นแหล่เหรอ
บ่ครับเป็นหมอลำปกตินี่ก็ปกติก็เป็นหมอลำ
หรือเอิ่นแบบใด บ่
นี
เรื่องต่อก่อน
่
อืม
บัดนี้เราก็ไปตามยุคตามสมัยเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
คนเราเนาะเอาง่ายๆว่าการทำงาน
ครับ
มันก็ต้องกินต้องใช้ซุมื้อ
อืม
ครับ
คันสิท่าแต่งานยุคยุคนี้มันก็
ได้และ
ก็ญ้อน
ประเดิมเลย
คือคือคือเอาง่ายๆว่าแม่นบ่มีโลก
อืม
ลำยัง
อืม
เศรษฐกิจมันก็ลงมาเรื่อยๆ
จบเพลงไหมนี่
ครับ
กำลังคน
ถูกแล้ว
จ้า
จบจบ
จ้าง
ลำจบ
อืม
ไหมจบ
ซุมื้อ
ก่อน
อ๋อจบกลอนไหม
นี้มันก็บ่คือ
จ้า
เขาไม่เรียกเพลงเนาะ
แต่กี้แต่ก่อน
จ้าเขาเลี้ยง
ครับ
อ๋อเรียกกลอน
ก่อน
อ๋อ
อ๋อ ลำจบกลอนก็
ก็ต้องปรับไปเปลี่ยนจั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
ประเดิมและ
แต่กี้ลูกน้อง
อ่า
ยังไม่ได้ออกงานนี่ถ้าออกงานก็วันนี้ก็สงสัยจะเหมือนฝนแหละ
ก็เป็นร้อยร้อยกว่าคนร้อยสิบร้อยยี่สิบคนนี่ล่ะ แต่แต่ก่อนมันบ่มีโลกโซ
<laughs>
<laughs> ไหลมาเท
เชียล
อ่
ครับ
มาเลย
านี่ฮะ
ต้องรำใส่แคนใส่ดนตรีค่ะ
คุณแม่สองท่านเนาะ แล้วก็
พี่พี่เป่าแค้นบ่
พี่พี่
บ่ครับ
อ๋อบ่
ผู้ชายอ่าก็มีสามท่านในวงครับเนาะ
จ้า
เปิด
เป็นหมอลำเปิดหมวก
เปิดใส่ไอ้โทรศัพท์อัด
อ๋
แคนอัดอะไร
อ๋
ออัดไว้แล้ว
ค่ะ
อเนี่ยหมอ
แล้วก ค่อยมาลอง
แม่นแม่นแม่น
หมอลำเปิดหมวก
นี่ก็เป็นเอาง่ายๆเป็นเป็นซาว
หมอลำสู้ชีวิตครับหรือหมอลำพเนจรเนาะเรียกให้แบบพเนจรนะพี่เนาะพอ
ซาวกับล่ำ
ไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเรื่อยๆเนาะ บ่บ่นาเขียนเข้าย่างไป
นะ
ค่ะ
เรื่อยๆได้หมอลำพเนจรหมอลำ
เนาะได้เนาะ เดี๋ยวถ้าถ้าเนาะถ้าเราใส่นี้ได้เนาะ
อืม หมอลำพเนจรพี่เนาะลงในคลิปได้เนาะ
ค่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
หากินไปเรื่อยๆ
อ่า
โอ้ <laughs> แต่เป็นอาชีพที่สุจริตเนาะหมอลำสู้ชีวิตไงเขาเขา
สู้ชีวิตค่ะค่ะจ้า
ไป
มีเวลาพักบ่หรือว่ามาเฮ็ดแต่หน้าฝนหรือว่าเฮ็ดแต่หน้าบ่เฮ็ด
ไปช่วงที่ไม่มีงานไปหมดครับสมมติว่าวันนี้มีงานเออก็ไม่ได้ไป
อ๋อ ครับอ๋อ
สมมติว่า ช่วง มันคันมันมีงานมันก็บ่ค่อยได้ไปปีนี้ก็ มันก็บ่ค่อยมีงานใหญ่ดอกมันก็มีงานราวๆ
อ๋อ
ห้าหกพัน
อ๋องานบ่ใหญ่
เจ็ดแปดพัน คือคือเอาง่ายๆว่า
ค่ะ
อาศัยว่าไปง่ายมาง่ายครับ
อืม
อันจอบหน่อย
เพราะว่ากำลังคนจ้างซุมื้อนี้เอาง่ายๆเนาะ
ครับ
คันเราสิเบิ่งการตลาดหมอลำซุมื้อนี้ วงน้อยวงใหญ่ก็ตามครับบ่มีงานเจ้าภาพเดะ
อ๋อ
ครับพวกพี่เห็นก็วงใหญ่ๆเพิ่นเนาะ
ครับ ไปอีก
ก็ก็ก็มีแต่นายทุนนี่มา วางให้ว่าเออสิให้สิบคิวงานบ่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
โอ้เพิ่งรู้แล้วนี่
แต่เขาก็ประกันราคาให้ประกันราคาให้ว่าเออคันเจ้าไปนี้
อืม
เจ้าสิได้เท่านี้เท่านี้
ครับ
คันวันนี้สิได้ส่ำนี้ส่ำนี้ส่ำนี้
ครับ
เออเขาก็เว้ากันไป
โอ้นะ
ที่ว่าเห็นเนี่ยบ่แม่นงานจ้างดอกครับสังเกตเบิ่ง
โอ้นี่ความรู้ใหม่เลยเนาะ
อืม
อันนี้จะออกจากปากหมอลำของแท้นะครับ
อันนี้จริงคือแต่ความหมายของเขานั่นคือ
ครับ
พวกพวกหมอลำวงใหญ่เขาก็จำเป็นต้องเอาเพราะว่าหนึ่ง เขาบ่สามารถที่จะสลายลงการที่การที่สลายลงแล้วนี่
ครับ
ก็อย่างพวกผมนี่สลายลงแล้ว
ครับ
พังไหมไม่พังนะแต่ ซุมื้อนี้เหลือไว้แค่เวทีเครื่องเสียง
ครับ
หมอลำแล้วก็นักดนตรี
อ๋อ
เหลือไว้แค่นั้น
มีแค่นั้นเนาะ
แดนก็จ้างเอาเพราะว่า แดนเซอร์เวลาเลี้ยงมันต้องเลี้ยงเยอะ
ครับ
ใช่
เออ
เข้าพรรษาปั๊บก็ต้องซ้อม
โอ้
ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณทรัพย์เราเราเราไม่เหมือนเขา
อ๋อ
ไม่มี
ขนาดขนาดพูดง่ายๆนะว่าคนที่เขามีตังค์เยอะๆก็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 ยังแย่นะ
ครับ ยังอยู่ยาก
แย่แย่
พูดตรงๆ
อ๋อยังแย่เนาะเออ
ก็ยังแย่นะ
เออ
อันนี้คือเราเป็นมีวงจริงมีวงอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่เรียนยูทูบ
ช่วงที่ไม่มีงาน
ใช่
ค่ะ
ก็ออกมา
ค่ะ
เปิดหมวกครับเนาะ
พูดพูดง่ายๆว่าแต่ก่อนน่ะทำหมอลำเรื่องต่อก่อนเนาะแต่ก่อนโซเชียลมันยังไม่มี
อ่าเปิดหมวก ครับ ครับ
จ้างถ่ายวิดีโอแต่ละครั้งอ่ะ
อืม
ก็สี่ห้าหมื่น
แมนเนาะ
นั่นเลย
โอ้จ้างเขาทายบ่ครับ
เออ
เนาะ
แต่ถ้าสว่างก็เป็นแสนเห็นไหมเสียงอีสานเป็นแสนนะครับ
สู้มือเนาะ อ่าอ่าโอ้แต่สู้มือซะง่าย
ใช่
คุณแม่ก็น่ารักเนาะ
คือถ้าถ้ามันทุกวันนี้เหรอห้าพันเขาก็ไปแล้ว
ครับผม
อืม
เขาท้ายพี่คือผมนี่โอ้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณแม่ขอบคุณอ้ายเนาะ
ครับ
ที่คุณแม่ได้ล่ำให้เบิ้งล่ำให้ฟังให้อ่าแฟนเราแฟนใน ช่องของพวกเราครับได้ชมกันวันนี้ก็คือขอเรียกอนุญาตว่าหมอลำสู้ชีวิตแล้วกันเนาะ
ค่ะ
หมอลำสู้ชีวิตก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจอคุณแม่ตรงไหนเจอวงนี้ตรงไหนก็อ่าทักทายมาทักทายเดียวไม่ได้พี่ต้องช่วยช่วยเหลือมาครับเนาะหยอดใส่ตรงนี้ครับนี่ฮะใส่
ทักทายได้พิมพ์ได้
ค่ะ
ข้องเนาะ
จ้า
ใส่ข้อง
ภาษา
จ้าจ้า
ใส่เออใส่ของเฮ้าเด้อครับเด้อคันพานคันเห็นก็ห้าบาทสิบบาทก็เป็นแห้งลำแม่นใจเนาะ
อีสานเท่ากับของนี่ละ
จ้า
ครับแทน
เป็นแรงกำลังใจให้คุณแม่เนาะกำลังใจ
แทนกำลังใจกันครับ
อ่าขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ครับเด้อสวัสดีครับ